ทริปแม่ฮ่องสอน 1 นาทีตามวิถี 2 ล้อ จัดไปออกจากกรุงเทพตี 3ถึงอยุธยาตี 4 8โมงเช้าถึงตาก พร้อมต่อไปที่แม่สอด โอ้โห เส้นทางสุดคดเคี้ยวโค้งซ้ายโค้งขวาหน้าหลังครบหมด รถ10ล้อโคตรเยอะนะครับซัดโค้งมาถึงแม่น้ำสารวิน แวะพักชมวิวและนอนที่แม่น้ำยวม แล้วเราก็ออกสตาร์ทต่อในวันรุ่งขึ้นนะฮะ ออกไปแม่ฮ่องสอนหรือว่าปางอุ๋งซัดโค้งต่อ โอ้โห เมาสุดๆ ถึงจุดชมวิวผาบ่องโค้งโคตรเยอะ 1,700 กว่าโค้ง oh my god นอนที่ปางอุ๋งโคตรหนาวเย็นเลยนะครับ เลขตัวเดียวโผล่หัวออกมาพมชมทิวสนพร้อมแสงอาทิตย์พร้อมเมล็ดกาแฟและน้องหงเข้ามาเยือนถึงหน้าเต็นท์โอ้โห น้องน่ารักมากและ friendly สุดๆ ไปเลย เอาละพวกเราไปต่อที่บ้านรักไทย โอ้โห ออฟรถยังไม่รอดตีนพลิกคาเนิน เพื่อนๆก็ระมัดระวังกันด้วยนะเวลามา แล้วเราก็ถึงบ้านรักไทย พี่ๆชาว biker ก็มากันจำนวนมาก ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเหมาะสำหรับการแว้นมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง อันนี้คือบรรยากาศของปางอุ๋งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ